สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราได้รับภารกิจอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือการทำอาหารและเมนูในวันนี้ที่เราจะทำนะคะ ก็คือ
ผัดหมี่โคราช แล้วเราจะทำกันที่ไหนเอ่ย
ไปทำที่ไหนก็รอติดตามกันได้นะคะ
ไปกันเลย
ไปเลย
อันนี้คือเส้นหมี่นะคะ อันนี้คือน้ำปลา อันนี้คือซอสปรุงรสนะคะ
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นถั่วงอกแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ หมูนะคะจะใช้เป็นหมูธรรมดาหรือว่าเป็นหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรา
อันนี้นะคะก็คือน้ำมะขามนะคะ แล้วก็หอมซอยค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ
ส่วนนี้นะคะคือพริกป่นค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือผงนัวค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำมันใส่กระทะก่อนนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมนะคะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงรสนะคะ โดยอย่างแรกที่เราใช้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ใส่ไปแล้วแต่ว่าเราชอบขนาดไหนค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บค่ะ ให้ความหวานนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบหวานระดับไหนเหมือนกัน อันนี้เราก็จะใส่ไปแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเป็น ผงนัวนะคะ แล้วก็พริกก็คือใส่ไป เพื่อให้มันเกิดความอร่อยนิดหน่อยนะคะ ก็สปอนเซอร์เข้าได้นะคะพริกก็จะเป็นพริกบ้านนะคะ ให้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดแล้วแต่เราชอบระดับความเผ็ดระดับไหน ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ซอสนะคะ ซอสอันนี้ก็จะเป็นซอส ค่ะซอสถั่วเหลืองค่ะ ก็สปอนเซอร์เข้าได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปซีอิ๊วดำนะคะ แต่ว่า ก็แล้วแต่ว่าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ หรือว่าเราจะใส่ซอสแทนลงไปเลยก็ได้ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการใส่น้ำเปล่านะคะ เพื่อที่จะได้เอาเส้นหมี่ลงไป แล้วก็น้ำปลาค่ะ เป็นปลาจากทะเลนะคะ ไม่มีโควิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราผ่านกระบวนการหมักดองมาแล้วค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เส้น หมี่ลงไปนะคะ ลงไปเลยค่ะ เราก็รอให้มันสุกนะคะ
ถ้าไม่สุกอ่ะ
พฤหัส เราก็ ให้น้ำมันซึมเข้าเส้นก่อนค่ะ แล้วก็รอให้มันเดือดนะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเส้นกับน้ำเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ผักเข้าไปค่ะ
ว้า
ว้าว
ว
โอ้โห ก็คือ
อันนี้นะคะก็จะเป็นการจัดจานต่อไปนะคะ
ตักไม่ได้
โอ้มันน่ากินมากเลยนะทุกคน
โอ้ย
อันนี้ก็รวมใจกันทำกับเพื่อนๆ
มีแบบมีหมูแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นมันหมูด้วยอ่ะ คือแบบอร่อยมากเลยนะ จริง ใครอยากกินก็ลองทำตามกันได้นะคะ
ต่อไปนะคะ เราก็โรยถั่วนอกนะคะ
โรยไปเลย เออ
ตรงหน้านะคะ แล้วก็วางผัก
ผักโปะ
ข้างๆนะคะ ให้มันแบบดูสวยงามค่ะ ทุกคนน่ากินมาก
ยังไม่ได้กินก็รู้เลยว่าอร่อยอ่ะ
ก็นับก่อน มาดิ
กดแล้วนะ เออ
หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งขอแบบ
ใครพูด เอาพูดเลยพูดเลยคนหนึ่ง
นิ่งๆ
หนึ่งสองสาม สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย